สวัสดีพี่น้องจ๋า พี่น้อง ข่อยมานำหา ดอกกันแค่ปลา เฟอร์กาเซียพี่น้องมาพอแล้วมาพอแล้วเบิ่ง ข่อยย่างอ้อม นำหาผู้นำหมู่บ้านข่อยแนมเบิ่งพี่น้อง พุ่นหมู่บ้านหลังคาของหมอแค่แม่ ย่างมาผู้เดียวน้ำกับบ่ให้เลยพี่น้องมาพอแล้วได้อีหลีถุงคือมาหน่อยแถเนาะบาดนี้ เบิ่งนี่ โอ้ยคือบ่พายถุงยามมานอกข่อยก็ได้ ได้แล้วได้แล้วเฟลอเดกราเซียพี่น้อง ดีดีหมองทางนี่เดินถุงหน้า เข่าสาลี เอ้าบัดนี้มาเก็บซอยกันครับข่อยห้วยต้นหยังนี่ต้นคือต้นหมากเบนแท้ โอ้ยพอแล้วบัดนี้พี่น้องน้ำหาจนพอขอบคุณหลายๆเด้อที่ขวกข่อยมาทางนี้ คือเพิ่นขวกข่อยมาตัวมานี่ไปไงกลมพะนะว้ายมีน้ำเด้อพี่น้องระวังดีๆเด้อ กล่องข่อยคือบ่ไปใส่ดอกแค่ละโอ้ยพอแล้ว อันเฮ็ดยังกินเตลวกกับป่นกระแซบแกงส้มกระแซบหนึ่งกระแซบพี่น้อง ช่วงนี้กินผักปลาเด้อพี่น้องเด้อ กินผักปลาแล้วกินข้าวแซ่บแซ่บ ถามว่าผักปลากับผักสื่ออันใดแซ่บผักปลาแซ่บก็พี่น้อง แซ่บอีหลีอีหลัว ใบคือใบขี้เหล็กนี่ล่ะ แซ่บก็ เอ่อผักเข้าสื่อแล้วมันนี่ปลอดสารพิษพี่น้อง โชคดีที่กินเป็นฝรั่งเอาไปทอดพี่น้องซุปซุปแป้งเอ่อทอด ทอดใส่ไข่เดี๋ยวข่อยสิไปทอดให้เบิ่งหวานหวานหอมหอมจีกำลังพอดีเลยนี่ โอ้ข่อยพอแล้วพี่น้องข่อยพอแล้วข่อยดีใจ ดีใจจังเลย โอ้ย ย่างอ้อมเลยพี่น้อง วนซ้ายวนขวาข่อยออกมาแต่ปางเหิงหาเลาะ พี่ฮัน อยู่บ้านข่อยออกมากับเมลานี่ข่อยมาไปหารอผักปลาก่อน ปุ่นน่ะเสียงข่อยเศร้าข่อยบ่ได้ให้น้ำมาน้ำข่อยบ่คิดว่าข่อยสิมาไกลปานนี้พี่น้อง พี่น้องคือสิบเอ็ดโลแล้วข่อยย่างมา ข่อยย่างหาผักปลาไปกลับไปนี่ เออ นี่ พออีหลีดีใจดีใจพี่น้องจ๋ากำลัง แสบเลยนี่ จีพองามเลยพวกเจ้าเห็นบ่ข่อยกองเลยนี่ ข่อยกองเขาเด้อพี่น้องเนาะ ไป ปุ่นอันนี้มันต้องเอาไม้ข่อยต้องแบกไม้มามาในมืออื่นมันก็สิบานบานจีพอดีเลย เบิ่งพี่น้องพุ่นข่อยย่างมา ปืด ถุงคือมาอันเดียวพี่น้องเบิ่งออนซ่อนดอกกันฟันสิงโตไหม หลายหลายข่อยหูหมองแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะ เออกำลังเป็นกีพุ่นน่ะย่อยย่ำยางพี่น้องอันนี้อันนี้มาข่อยมาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งย่อยย่ำยางพี่น้อง ปืด พุ่นน่ะใจนี่โอ้ยดีใจ ไปเอาบุงผุนตำๆนะ อันนี้บ่มีอันนั้นเลยบ่มีรถมีล่ากายเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีน้ำมันรถก่อเด้ พูนน่ะข่อยแนมเบิ่งเขาอากลากเขาว่าแม่นคักๆเลยเด้อพะนะแม่นอีหลี เพีย แม่นหญ้าเป็นหกแท้พี่นาเจ้ามาเอาอัน หญ้าเด้อพี่นาเด้อดอกหญ้าเต็มอยู่เนี่ยเจ้าเอาบ่เนี่ยเอาไปปลูกบ้านเฮาเบิ่งพี่น้องดอกกากซากเพิ่นละตีพี่ไม้ พี่นามาเก็บเอาปื๊ดหญ้าท่วมหัวข่อยพี่น้อง คือหอดงัวบ้านเฮาเด้บ้านนี้พูนน่ะ อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆพอแล้วนี่ไหม หอมห่วยๆได้อีหลี <laughs> ดีใจ ดีใจดีใจดีใจเห็นไหมมันสิเกินความสามารถอย่างคนไหม เนาะพี่น้อง ปื้อข่อยมาตะโดนแล้วข่อยเฮ็ดกับเขาไปถามเมลานี่แล้วล่ะว่าก่อนสิออกมา ทำหน้าที่เจ้าของเรียบร้อยแล้วล่ะ ข่อยทอดซีนหนึ่งข้าวเหนียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่งข้าวเหนียวทอดซีน ไปให้เมลานี่พี่น้อง พี่น้องเจ้าเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งหน้าข่อยบ่บ่เบิ่งดอกเนาะ เพราะว่าข่อยฮ้อนแดด มื้อนี้อากาศฮ้อนเลย พี่น้อง ข่อยแลเบิดแล้วเด้ แลตาเก่าเด้ ว่ามันแลตาใหม่ <laughs> แดดเดียวได้เลยเด้ปันว่าตากซีนเด้อพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนดีใจหลายพี่น้องพ่อจนได้พ่อในป่าพร้อมเลยนี่หูหมองแล้วหูหมองแล้ว เขาบ่มีทางปั๊มเนี่ยพี่น้องเพราะว่าอยู่ในโขกในป่า ถ้าเก็บน้ำถนนน่ะหลายโพดเป็นยังขอบ่เอาเพราะว่า รถแลนน่ะพี่น้องรถแลนน้ำมันรถมันเกาะเด้ เกาะผักเขากินน่ะพี่น้องเขาเอิ้นปุริเชียงเนาะจ้าจะไปหากินน้ำหมองรถแลนเด้อพี่น้องเด้อ มันไปสะสมในท้องในใส่เฮาพุ่นเด้พิษล่ะพิษควนรถอ่ะพี่น้อง ว่าแม่นเฮาสิกินซุ่มซี่ซุ่มหาได้เด้ กากซากอยู่เด้ข่อยอยู่ข้างถนนบัดนี้ในหมู่บ้านต้นหนึ่งบักไง มันได้รถบึ้นวันบึ้นวันแต่ละมือพี่น้องเอ้ย มึงนี่ เดี๋ยวข่อยกองเก็บเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ข่อยเก็บจังบาทก่อน พี่น้องมึงนี่อ่อนซ้อนบ่ได้หลายเติบแล้ว มึงหมุนป้าเบิ่งพี่น้องข่อยหมุนป้า <laughs> เจ้าพวกเจ้ามาเบิ่งมาดามพี่น้อง <laughs> เบิ่งดิพี่น้อง อันซ้อนวะนี่ นี่ เป็นจีกำลังงาม โอ้ยมาดามหมุนป่าหาเก็บผัก อ่อนซ่อน แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องอยากให้หมูเจ้าซิม อันคือดอกแคบ้านเฮามันขมจักหน่อยเนาะอันนี้มันผันหวานเนาะพี่น้อง อันนี้มันหวานพี่น้องจ๋า หวานคือน้ำผึ้งเลยหอมหวาน กำลังพอดีเนี่ยพี่น้องจังสีพอดีเลยนี่ จีพอดีเลยถ้ามาสากก็นี่ช่องมือบานได้นี่พี่น้องบานบานแล้วมันก็สิโลนเนาะ มันจะร่วงหล่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบานแล้วจะร่วงหล่นจะไม่หล่อยนะพี่น้องอุ้ยกล่องข่อยปรีน กล่องปีนกล่องปีนพี่น้อง ไปพี่น้องจ้าเข้าบ้านได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง พุ่นอะอยู่สูงสูงข่อยต้องแบกไม้มางวนน่ะสิมาเอาอีกอยู่พี่น้องนี่เอาไปกินซะก่อน เฮ้ย ข่อยบ่ให้น้ำมาเด้บ่ห่อน้ำมาบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาไกลปานนี้เนาะพี่น้องเบิ่งหญ้าเอ็นยืดตัวผู้พี่น้อง ปื๊ดข่อยสิมาเอาอยู่ ข่อยสิมาเอาไปตากแดดอยู่สิมาใหม่เอาถุงใหญ่พายถุงใหญ่ กว่าเก่านี่หญ้าเอ็นยืดเบิ่งดอกกันฟันสิงโตพี่น้องเอ้ยพอมองแล้วนี่อันนี้ตัวผู้เด้นี่เหี่ยวๆรอละเอียดหญ้าเอ็นยืดดีดีเด้ ไปก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี่ พูนน่ะทางบ้านพูนน่ะพี่น้องไกลกว่านี้เด้บ้านว่าไอ้นี่อยู่หมองสวนมอมอนี่ สวนนี่มอมอแม่นแบบนี้ดึกบักไกลได้ข่อย พูนน่ะพี่น้องอากลากอยู่ดอกกำลังพอดีเลยนี่ อันนั้นกองบ่ได้ไม้ก็บ่มี เต็มเลยพอหมองดีแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พามาเก็บอัน อันดอกแคป่าเนาะ Fleur de Cassia พี่น้องเสียงคนเว้าเขาจูงมาติป้าบานนี่ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าโชคดีมีสุขทุกทุกท่านบ๊ายบายป้าผักกาดนะพี่น้อง ฮลิโกนซาป้าผักกาด ที่ว่าคะน้าฝรั่งนี่แหละเขามันเป็นดอกแล้วเป็นหมากเขาไปเห็นน้ำมันบัดนี้พี่น้อง นี่มันข่อยลุยป่าไปเก็บดอกแค <laughs> วันนี้ลุยขึ้นสิ่งเมียบ้านบัดนี้พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งไว้คือทางไปหน้าบ้านเฮาบ่เบิ่งนี่ออดหลอดคนยางเบิ่งทาง เบิ่งพี่น้อง แต่กี้เลี้ยงอือหืออยู่ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้มาตอนมันเลี้ยงอือหือใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมาอยู่ไกลๆพุ่นน่ะข่อยแนมมันเลี้ยงอือหือวันปีหน้าข่อยสิมาใหม่ มาเบิ่งทายมันเลี้ยงอือหือพี่น้องจ้า
ได้มาได้พี่น้องข่อยสิมาลวกกินกับปลาแดกบองเดี๋ยวสิมาทอด ได้หลายบ่ ได้หลายงามงามพี่น้องหอมหอมซะหอมคือน้ำผึ้งนี่แหละ สิทอดให้มื้อแลงทอดให้เมลานี่กิน ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ทอดใส่ไข่แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าทอดใส่ไข่ให้เมลานี่ดอกกันแคป่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันหอมห่วยๆนะพี่น้องแกงส้มกระแซ่บ